ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผม ก็สวัสดีคุณพี่ด้วยคุณป้าคุณน้าด้วย มาดูชมรากทอง อันนี้ผมย้ายบ้านใหม่นะเปลี่ยนดินใหม่ อันนี้เป็นรากทองที่เจ๋วเลยนะ อันนี้ ปลูกเอกลักษณ์เลยนะรากทองต้นนี้โอเค แบ่งแยกชัดเจน ส่วนลำต้นแล้วก็ส่วน รากนะครับผม กำลังออกดอกครับผมไม่นานก็จะมี ลูกๆของรากทองออกมาแล้วครับผมก็ดีใจ วันนี้เปลี่ยนดินใหม่นะย้ายบ้านใหม่ แล้วก็รอลุ้นโชคด้วย เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ เป็นความเชื่อส่วนตัวครับผมก็ รอลุ้นโชคด้วย อันนี้ก็ดอกกำลังแดงสวยเลย อันนี้เป็นแดงเศรษฐีนะ ดอกสวยๆเลย กำแพงเศรษฐีนะเรียกว่ากำแพงเศรษฐีนะก็มีร่วงบ้างนะ ว่าจะเขี่ยเกสร ไม่มีเวลาเขี่ยเลยดอกสวยๆไม่ได้ขายนะครับตัวนี้ไม่ได้ขายก็เหลือต้นเดียวครับผม จะเอาไว้ทำพันธุ์ด้วย ก็ ยังเวลาขยายพันธุ์เลย ก็มีเพชรบรรณานะคืนนี้ก็มีนี่แหละครับผมหากันไหนจะลองกันไปเลี้ยงดูนะเผื่อได้โชคบ้างจะได้มีรักทองโผล่มาบ้างไหมก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้นละ300นะ เพชรบรรณา ก็2ต้น500 3ต้นนี้700เอา3ต้น700เอา2ต้น500ครับผมก็ต้นเดียว300ครับผม เดี๋ยวเรา ค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ จะได้รับโชคจากรากทองชวนชมต้นนี้ไหมชวนชมรากทอง รากทอง ถ้าพูดถึงชวนชม ผมเป็นคนเลี้ยงชวนชมนะเป็นคนพ่อเลี้ยงชวนชม ก็จะเป็นที่หนึ่งเป็นเอกแล้วก็เป็นสิ่งมงคลนะถ้าท่านไหนมี ไว้ที่บ้านสำหรับท่านที่ชอบชวนชมก็ เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อันนี้เป็นต้นที่สองที่มีนะ ต้นที่หนึ่งขายไปแล้วครับผมก็ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีขอรับไปเลี้ยงตัวนี้ก็ต้องอยู่ตลอดไปไม่ได้ขายนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ขาย เพราะว่าเอกลักษณ์เขาได้หมด ก็รอให้แค่สมบูรณ์ให้โต แล้วเขาก็จะให้รูปมา ก็จะมีรักทองเยอะๆนะครับผมก็ ดูว่าคืนนี้จะมีโชคตัวอะไรบ้างแล้วค่อยกลับมาดูแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน มาดูตัวนี้ก่อน นี่ก็สวยนะ ไม่ได้ให้น้ำเอานะ เพราะว่าแห้งแล้งมาก เผื่อได้โชคนะ ได้เจาะน้ำบ่อน้ำบาดาลกับเขาก็จะได้มีแรงในการทำงานต่อไป เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบนึงนะครับผม ครับผมมาดูกันอีกรอบ นะครับผมก็ ยังไม่ชัดเจนนะรออีกแป๊บนึงครับผม อันนี้ก็ดอกสวยครับผมดอกสวยมากว่าจะเขี่ยเกสรก็ไม่ได้เขี่ยเลย น่าจะเย็นนี้จะเขี่ยเกสรไว้บ้างนะไว้บ้างครับผมก็เดี๋ยวค่อยติดตามรับชมต่อนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาชมกันอีกรอบครับผมก็โอเคนะ ตัวเลขสวยนะผมว่าตัวเลขสวยนะ ก็หวังว่าจะมีโชคด้วยกันนะครับผมด้วยกัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะสำหรับคนที่เลี้ยงชวนชมทำชวนชม อย่างผมก็มีความเชื่อเพราะว่าชวนชมรากทองตัวนี้กำลังจะออกดอก ก็หมายถึงจะได้รับโชคนะครับผมก็จะได้ลูกของชวนชมรากทองด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ก็แน่นอนครับผมหากท่านที่ช่วยเหลือมาบ่อยๆ ก็ลูกรากทองต้นนี้ได้รับแน่นอนครับผมได้รับทุกท่านแน่ ก็รออีกไม่นานนะครับผมไม่นานก็ เขี่ยเกสรแล้วก็ติดฝักแล้วก็เพาะเมล็ด ก็จะได้ลูกทองออกมา ก็แน่นอนครับผมแม่รากทองลูกก็ต้องรากทองเช่นกันครับผมก็ ดูไม้ได้สวย อันนี้กระแพงเศรษฐี ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณก็หวังว่าจะมีโชคด้วยกันนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าด้วยคุณน้าด้วยคุณพี่ด้วยครับผม ก็มี น้องๆด้วยทุกท่านด้วย ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยพี่บรรณา <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ